สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
ับ ขอต้อนรับนะฮะเข้าสู่รายการขายเพลินเจริญส
ค่ะ ขายเพลินเจริญสุ
ด
ข
วันนี้นะครับอยู่กับปี่ปี๊นะครับ CCG Artist ครับ และอยู่กับ
พี่เบิ้มค่ะ
เอ้ย
จังหวัดสุพรรณบุรีมีอะไร
ของดี
มีของดีคืออะไร
ครับ
คืออะไร สาสาอะไร สาอะไร สา สาเล่
สา เอ้ย
สาลี่ต้องของ
สุพรรณเอกชัย
ของเอกชัยเท่านั้นสาลี่เอกชัยนะคะ
เอกชัยครับ นี่ครับ
เป็นขนมของฝากจากจังหวัดสุพรรณบุรี สาลี่ดั้งเดิมนะ มันจะแข็งกระด้างและมีกลิ่นคาวของไข่
ใช่
เขาก็เลยปรับสูตรไปเรื่อยๆ
ปรับสูตรนะฮะ
ใช่ แล้วตอนนี้มีกี่กลิ่นคะน้องปีปี
ครับ มีกลิ่นใบเตยนะครับ กลิ่นนมแมว กลิ่นมะลินะครับ
อืม
แล้วก็กลิ่นกาแฟ และพิเศษสุดๆ นี่ครับ
อันนี้พิเศษสุดๆคือกลิ่นละ
กลิ่นนมฮอกไกโด
กลิ่นสาลี่นมสดกลิ่นนมฮอกไกโด
หอม
โอ้โห
อืมมีลายด้วย
ดู ดูความนี้
โอ้โห ฟูนุ่มนะฮะ
หรือถ้าน้องๆหนูๆพกไปทานก่อนไปโรงเรียน เพื่อสะดวกไงทานบนรถ
ครับ ใช่ครับ
กินคู่กับนมก็ได้ นุ่มมาก และหอมนมสด เวลาเราไปเที่ยวที่สุพรรณบุรีเนี่ย
ครับ
เวลาขากลับอะของฝากที่ขึ้นชื่อต้องเป็นสาลี่สุพรรณ
อืม
แล้วก็ต้องเป็นแบรนด์นี้ด้วยเอกชัย แล้วมีมานานแล้วอะ
โอ้ยหอม
หุย คุณมันฟูเกินแบบ
หอมมาถึงนี่เลยครับ
ฟูเลยแน่นมาก
ต่อไปนะครับไปที่
คืออะไร
ครองแคงกรอบสามรสครับผม
เป็นไงบ้างลูก
หอมมันกรอบ
โอเค
นี่ครับคุกกี้ข้าวโอ๊ตนะครับ เป็นเนื้อมะพร้าวชั้นดีนะครับทำมาจากข้าวโอ๊ตที่อุดมไปด้วยคุณค่าทางอาหารนะครับ และโอ้โหมีอัลมอนด์
อืม
เนื้อมะพร้าว อุ้ยหอม
หืมอร่อยมาก
อร่อยมากครับ
และต่อไปเป็นสมนัสรสมะพร้าว
สมนัตมะพร้าวครับ
นี่
โอ้ย หอมอร่อยมากแล้วก็แบบ ฟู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 กรอบกรอบๆอะครับ
texture เนี่ยจะไม่แบบว่า ละละลายลื่นไปมันจะมีเนื้อมะพร้าวให้เราได้สัมผัส
ครับ
ได้ขบเคี้ยวกรุบกรุบสนุกสนาน
ครับ
ชอบอันไหนเป็นพิเศษ
<laughs> อร่อย
สาลี่แน่ๆ ถ้าเจ็บสาลี่ขึ้นมา
ไม่เคยกินครั้งแรก first impression ดีมาก อันนี้อื้อหือ
คือรู้ว่าว่าน้องไม่เคยกินสาลี่สุพรรณ แล้วพอเจอ
ได้ชิมแล้วก็แบบอื้อหือ
ตัวพ่อไปเอกชัยสาลี่สุพรรณนี่คือเป็นไง
โอ้โห โดนตกครับ
โดนตกไปแล้ว
โดนตก F แน่นอนอันนี้
อืม